สวัสดีครับ อยู่กับผม Your Guitar Shop เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะจะมารีวิวเป็นขาตั้งกีตาร์เก้าตัวนะครับ อันนี้ตั้งได้ เก้า ตัวจริงๆนะครับผมกีตาร์โปร่งก็ได้ไฟฟ้าก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นกีตาร์โปร่งไซส์ใหญ่ๆหน่อยนะครับ ก็อาจจะได้ไม่ถึง เก้า ตัวนะครับผมอ่าแต่ถ้าไซส์พวก สามสิบแปด นิ้ว สี่สิบ นิ้วพวกนี้ครับได้หมดเลยครับ รวมๆกันนะครับผมสำหรับลูกค้าที่มีกีตาร์เยอะๆหลายๆตัวนะครับ อันนี้ผมตั้งไม่ถึง เก้า ตัวนะครับผมเพราะว่าตั้งห่างๆไปหน่อยนะครับ ตัวนี้พกพาสะดวกนะครับผมพับเก็บได้นะครับ ประกอบง่ายครับไม่ยุ่งยากครับอ่าเดี๋ยวให้ดูงานใกล้ๆครับ นี่ครับทำมาแข็งแรงทนทานนะครับ ใช้งานดีเลยนะครับผมอ่าสำหรับลูกค้าที่มีกีตาร์เยอะๆนะครับผมตั้งได้หมดเลยนะครับกีตาร์ไฟฟ้ากีตาร์โปร่งเบสกีตาร์คลาสสิกนะครับได้หมดเลยครับผมราคาพันต้นๆเท่านั้นเองนะครับ สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เพจ Your Guitar Shop หรือคอมเมนต์ใต้คลิปของเราได้เลยนะครับผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ